สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะแม่นและไม่แม่นสำหรับบางคนนะคะ ถ้าสนใจทักไลน์ส่วนตัวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ การดูไพ่ยิปซีออนไลน์กับหมอนะคะ ไพ่ยิปซีไม่ได้ดูกันเล่นๆนะ มีมาเกือบจะครบ สองร้อย ปีแล้วค่ะ หัวข้อนี้ค่ะ โชคลาภเงินก้อนโตๆจะตกเป็นของคุณหรือไม่งวดนี้ โชคลาภเงินก้อนโตๆจะตกเป็นของคุณหรือไม่งวดนี้ ขอพลังอำนาจแห่งไพ่ยิปซีและพลังอำนาจแห่งครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีให้ไพ่ออกมาแม่นๆด้วยเถิด โชคลาภเงินก้อนโตๆจะตกเป็นคุณเป็นของคุณหรือไม่งวดนี้ เรามาลุ้นกับไพ่ยิปซีชุดใหม่กันนะคะ โชคลาภเงินก้อนโตๆจะตกเป็นของคุณหรือไม่งวดนี้ ผู้ที่ชมวิดีโอนี้ตั้งสมาธิสื่อถึงไพ่ดีๆนะคะ ไพ่ยิปซีดูกันจริงจังนะคะ ไม่ได้ดูเล่นๆ เราจะแปลตามไพ่เวลาดูจริงๆ เราก็จะอธิบายเยอะ แล้วก็จับไพ่หลายใบค่ะ ตามปัญหาแล้วก็ความทุกข์ใจที่ลูกค้ามาดูไพ่ยิปซีกับเรานะคะ โชคลาภเงินก้อนโตๆ คุณจะได้รับหรือไม่ในงวดนี้ ขอให้ทุกคนถูกสลากออมสินและขอให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่กันค่ะ ว้าว ดูสิคะ นี่ค่ะ สิบ สิบเหรียญทองยักษ์เชียวนะคะ มีสัญญาณที่ดีมากๆเลยค่ะ เรามาลุ้นกับไพ่ยิปซีชุดใหม่กัน ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ ขออภัยค่ะ โชคลาภเงินก้อนโตๆจะตกเป็นของคุณหรือไม่งวดนี้ ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็สวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ มาค่ะ ไพ่ยิปซีนะคะ ส่วนที่เป็นมีดปักหัวใจเนี่ย ก็ทุกคนเนี่ยก็คือก็จะมีเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็บางคนก็จะมีสุขภาพที่แบบว่าอาจจะแน่นหน้าอก แล้วก็คือบางทีเครียดในเรื่องงาน หรือว่าเรื่องภาระหน้าที่ที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็เนี่ยสิบเหรียญทองยักษ์ใบแรกเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะคะ ว่าคุณจะมีโชคลาภเงินก้อนโตนะคะ แต่ว่าจะเป็นก้อนโตมากหรือว่าก้อนโตพอดีพอดีเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรขึ้นอยู่กับบุญเก่าบุญใหม่ของแต่ละคนนะคะ หากมีเวลาก็สวดมนต์ไหว้พระและแผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ แล้วก็นี้ค่ะ อันนี้คือพายเรือนะคะ เอ่อ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาหันหลังเนี่ยเขาเออออกออกไปพักก่อนคือเหมือนเหนื่อยอะไปพักก่อนเหมือนเหมือนเครียดเหมือนเหนื่อยก็คือบางทีคนเราก็ต้องไปหาแสวงหาที่อื่นเพื่อเป็นการพักผ่อนพักสมองบ้างนะคะ นี่ค่ะแล้วก็สี่เหรียญทองยักษ์กับสี่เหรียญทองยักษ์นะคะไพ่ยิปซีส่งสัญญาณว่าคุณมีโชคลาภเงินก้อนโตๆนะคะ แต่ว่าจะโตมากกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นอยู่กับบุญใหม่กรรมเก่ากรรมใหม่ของแต่ละคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะขอให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่และถูกสลากออมสินนะ ทุกคนมีบุญเก่าบุญใหม่นะคะสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดติดตามช่วยกดกระดิ่งช่วยกด subscribe ให้หมอด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ